ๆ โดยอิงจากข้อมูลตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริง
ครับคือไอเดียเรื่องเงินดิจิทัลที่ไม่ต้องพึ่งใครเลยเนี่ยมันฟังดูดีมากๆนะครับแต่พอจะเอามาใช้จริงในชีวิตประจำวันทำไมมันยังดูแบบว่า ยากจังมันมีช่องว่างตรงไหน คือ Bitcoin มันถูกออกแบบมาให้โอนมูลค่าหากันได้โดยตรงเลย
ๆ ไม่ต้องผ่านใคร
ใช่ครับ ข้ามโลกได้ 24 ชั่วโมง ไม่ต้องขออนุญาตใคร ไม่ต้องผ่านธนาคาร หรือสถาบันการเงินไหนๆเลย
ซึ่งอันเนี้ยเห็นภาพชัดมาก อย่างตอนสงครามยูเครนปี 2022 ใช่ไหมคะ มีข่าวว่าผู้ลี้ภัยบางคนเขาใช้คริปโตเนี่ยแหละ ในการเก็บแล้วก็ย้ายเงินส่วนตัวข้ามแดนไป
ครับผม
ในจังหวะที่แบบระบบธนาคารมันใช้ไม่ได้หรือเข้าถึงยาก มันกลายเป็นเหมือนเงินสำรองฉุกเฉินไปเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่สถานการณ์พิเศษนะครับ เรื่องค่าธรรมเนียมโอนเงินข้ามประเทศเนี่ยก็น่าสนใจ คือข้อมูลจาก World Bank ตอนปลายปี 2023 บอกว่าค่าโอนเฉลี่ยยังสูงอยู่เลย ประมาณ 6.4%ถ้าโอนสัก 200 ดอลลาร์
โอ้ เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่ถ้าเป็นการโอน Bitcoin หรือคริปโตอื่นๆโดยเฉพาะถ้าใช้ผ่านพวก Layer 2 อย่าง Lightning Network ที่เดี๋ยวเราจะคุยกันเนี่ย ค่าธรรมเนียมมันอาจจะนิดเดียวจริงๆ ไม่กี่สตางค์ด้วยซ้ำ
อืม การที่ไม่ต้องมีตัวกลางนี้เองที่หลายคนมองว่ามันคือจุดแข็งสำคัญที่สุดเลย มันนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการต้านทานการเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ